ซันก็มีสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่จะพาทุกคนเนี่ยไปนั่งพักจิบน้ำเย็นๆรอรถหายติดกันก่อนนะครับกับที่ร้านจิบเจริญฮะโอ้โหผมคิดว่าอยู่แบบเอาต่างประเทศนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
พริกไหนบอกไม่เผ็ด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมรายการวันนี้วันศุกร์กันอยู่นะครับรายการของเราเนี่ยจะเป็นตัวแทนที่จะพาทุกคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวในยามราตรียามค่ำคืนเนี่ยไปในสถานที่ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะลึกลับหรือว่าซับซ้อนขนาดไหนนะครับเราจะพาทุกคนไปกันอย่างแน่นอนครับวันนี้ไปกับผมนะครับสันครับผม เอาละฮะใครที่กำลังเบื่อรถติดนะครับในช่วงเย็นๆหรือว่าเวลาเลิกงานแบบนี้นะครับซันก็มีสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่จะพาทุกคนเนี่ยไปนั่งพักจิบน้ำเย็นๆรอรถหายติดกันก่อนนะครับกับที่ร้านจิบเจริญฮะอ่าแค่ชื่อร้านก็น่ารักแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เราพาไปดูในร้านกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปนะทุกคนที่ร้านนี้อยากจะบอกว่ามีเสี่ยงเซียมซีด้วยสายวัดดวงนี้ต้องเข้าไปนะแปลกแล้วมีเสี่ยงเซียมซีเอางี้เดี๋ยว let's go เราเข้าไปข้างในดีกว่าครับผมไป พี่โรจน์สวัสดีครั
สวัสดีครับครับผม
บโอ้ดีใจมากเลยได้มาร้านพี่วันนี้
อ๋อ
วันนี้นะซันเป็นตัวแทนของรายการวันนี้วันศุกร์นะครับที่จะพาผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ชอบดื่มชอบเที่ยวที่ไม่ซ้ำจำทางไม่ได้จำทางไม่ได้
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่จำทางไม่ได้คือคนที่ไม่ชอบเที่ยวแบบว่าร้านเดิมๆอะไรเงี้ยอ่าจำเจ
เฮ้ย ซ้ำจำเจ เปลี่ยนที่บ้างอ่า
ใช่อยากหาบรรยากาศใหม่ๆบ้างเนี้ยมาที่ร้านจิบเจริญวันนี้นะครับแล้วเห็นบรรยากาศร้านแล้วโอ้
อ๋อ ครับผม
my god น่ารักมากและสวยมากแล้วมีอีกอันนี้ที่ผมอยากรู้มากเลยว่ามันตั้งไว้ทำไมเดี๋ยวผมจะไปถามพี่ว่ามันคืออะไร
อ่า อ๋อ
อ่า
มาเดี๋ยวเรานั่งคุยกันที่โต๊ะดีกว่า
โอเคได้เลยพี่
เดี๋ยวอาหารลงเลย
อ่าเอาละครับพี่โรจน์สวัสดีอีกรอบครับผมสวัสดีคร
ครับผมั
บโอ้บรรยากาศร้านคือแบบว่าตอนแรกคิดว่าไม่อยู่เมืองไทยนะเนี่ย
ครับผม อยู่ที่ไหนฮะ
ผมคิดว่าอยู่แบบเอาต่างประเทศนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อเหมือนแบบฮ่องกง
อ่าใช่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 
จีนจีนแดงๆนะฮะ
พี่โรจน์แรงบันดาลใจการจัดร้านนี้ทำไมถึงจัดสไตล์แบบนี้ครับพี่ครับ
พี่ชอบดูหนังที่แบบว่าแสงสีแดงสีเขียวอะไรประมาณเนี้ยอยากให้แบบว่าลูกค้าเข้ามาแล้วแบบได้ถ่ายรูปในบรรยากาศที่เป็นแบบว่าหว่องว่องเขาเรียกว่องว่องเขาเรียกว่าเสพความว่องกระทำความว่อง
อ๋อ ครับ เสพความว่องกระทำความว่องเอ้ยคิดดีไม่ได้เลยนะวงว่อง แซวแซวน้องแซวครับ
มันแบบว่า feel แดงๆครับอยากอยากได้แบบว่า feel แดงๆนั่งกินแล้วก็จิบเพลินๆเบาๆครับไม่ได้หนักมาก
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นสไตล์แบบจีนๆไหมฮะ
อ่าเป็นจีนๆมัวๆแล้วก็มั่วๆไปครับหมายถึงว่าพี่ก็รวมๆมาเพราะพี่อยากได้เอาเอาที่เราชอบมารวมๆกันครับแต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นแนวจีนๆฮะ
อ๋อแต่ว่ามันไม่ดูไม่ดูมั่วเลยนะพี่ดูไปสัดส่วนแบบดีมากเลยสวยมากและอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่
อ๋อ อ่า ครับผม แรกคือเราเอาตะเกียบมาตั้งฮะแล้วลูกค้าก็เขย่าเล่นผมก็เลยคิดว่าเอา ซี เอ็ม ซี มาให้เขาเขย่าเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเขย่าตะเกียบเราเล่นฮะเด็กเสิร์ฟเราเก็บบ่อย
อ๋อ ก็เลยเอา ซี เอ็ม ซี มาวางไว้เลย
ใช่ฮะ
ก็คือเขย่าได้
และและและดูได้จริงเช็คดวงได้จริงเลย
เอาละ
ลูกค้าบอกแม่นอยู่นะฮะ
จริงอ่ะ
อ่า
ลูกค้าเขา confirm มาด้วยว่าแม่นนอกจากสไตล์ร้านจะดูแบบจีนๆสไตล์แบบชิลๆแล้วอย่างเงี้ยครับพี่โรดพี่โรดเนี่ยเปิดร้านมานานหรือยัง
ใช่ฮะ เพิ่งเปิดครับประมาณหกเดือน
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นพี่โรดทำเป็นร้านอาหารมาเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับอันนี้คืออยากทำล้วนๆก็เลยลองทำดูครับ
อืมอยากทำอาหาร
ใช่ใช่อยากทำแล้วก็อยากแต่งแบบนี้ก็เลยเราก็ทำเลยดุยๆคนเดียวเลยฮะไม่ได้มีหุ้นอะไร
ส่วนตัวคือเราชอบทำอาหารด้วยหรือว่าแบบเราชอบกินทานด้วย
อ่าทำด้วยอ่าใช่ครับ ทานอาหารแล้วก็ดื่มเที่ยวตามภาษาฮะ
พี่โรดครับอาหารทีเด็ดของร้านเลยเนี่ยที่ว่าลูกค้ามาแล้วเนี่ยต้องสั่งเนี่ย
อ่า
มีอะไรบ้างฮะ
ที่พี่แนะนำเลยเพราะว่าเป็น เมนูที่เราคิดขึ้นมากันเองฮะเป็นไก่ผัดหม่าล่าเป็นซอสหม่าล่ากับผงหม่าล่าสูตรของเพื่อนพี่เองก็เลยเอามา
อ๋อ
ทำตัวนี้
ลองชิมเลยนะพี่นะ
นะฮะ
เอาละ
เราก็โรยผงไปนิดนึง
เพราะโรยมากหม่าล่าเขาว่าจะเผ็ดใช่ไหมพี่
ตัวนี้มันไม่เผ็ดมากครับ
เอาละครับทุกคนเราจะลองชิมแล้วนะครับ เข้ากันมากเลยกับตัวผงอันเนี้ย
อ่า
พอกินแล้วกลิ่นกลิ่นผงหม่าล่ามันตีขึ้นจมูก
ตัวนี้มันจะเหมาะกับเวลาเรากินกับ เก๊กฮวยฟอง
อ๋อ
มันจะเข้ากันมากเลยครับ
ถ้าเมนูต่อไปเลยครับพี่
แหนมทอดอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่าก็มีที่อื่นบ้างครับแต่แต่บางที่ก็จะไม่มี มันจะเป็นแหนมแล้วเราเอาไปชุบแป้งทอดครับมันจะกรอบๆนะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะทุกท่านนะครับ
อือหือเผ็ดใช่ไหม
แต่ว่าอร่อย
<laughs> อ่า
คือเหมือนที่พี่โรจน์บอกเลยว่าข้างนอกมันจะเป็น texture
ครับ
กรอบๆส่วนข้างในแบบรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยของแหนมอะไรเงี้ย
โดนพริกเข้าไปก็จะขึ้นเลยคราวนี้
แล้วคราวนี้โดนมีเข้าไปปุ๊บ เลยแต่ว่ามันเข้ากัน
อ่ามีน้ำกินได้
เราเดี๋ยวผม ขออนุญาตดื่มน้ำเก๊กฮวยก่อนนะฮะทุกท่านนะฮะ ขอดื่มก่อนนะฮะ น้ำเก๊กฮวยร้านนี้อร่อยมากทุกคนผมจะมีน้องสาวด้วยคนหนึ่งพี่โรจน์น้องคนนี้จะเป็นนักกินมือฉมังของทางรายการเราเลย
อ๋อ ใช่ครับ อ่าฮะ
อ่าเกตน้ำเก๊กฮวยไหม
ให้ ชิ้นใหญ่เลยครับ
อ่า
เก๊กฮวยคือน้ำเก๊กฮวยจริงๆใช่ไหม
ใช่เก๊กฮวยเก๊กฮวยเก๊กฮวยลองชิมดูแล้วทุกคนทางบ้านจะไม่เชื่อว่าซันเนี่ยเมคหรือเปล่า อันนี้คือแหนมเป็นแหนมทอดกรอบ
แหนมครับแหนม
กินคู่พริก
นี่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับเมื่อกี้สั่นกินไปแล้ว
ใช่ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเท่าไหร่ ตรงนี้คนควรสั่งเยอะมากเลยใช่ไหมพี่
เอ่อบางคนเขาก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับแต่ว่าพี่ถ้าถามว่าพี่แนะนำพี่จะให้เขาสั่ง อ่าเพราะว่ามันจะกรอบๆเพลินๆดีครับ
แต่เคี้ยวเพลินมากอร่อย
ครับผม
เป็นไงการะเกด
กรอบ
ไม่ได้เมค
แหนมไม่ได้เปรี้ยวหรอคะใช่ไหมคะ
เปรี้ยวไหม
ไม่ค่อยเปรี้ยว
แต่จะได้กลิ่นแหนมไหมได้รสชาติแหนมอยู่ไหมอ่า
แต่ แบบกรอบ
อ่าอ่า
มากๆแต่เผ็ดนะคะ
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอ
พริกเนี่ยบอกไม่เผ็ด
สามชั้นผัดพริกเกลือครับเอามาทำปรับให้มันเป็นแบบของที่ร้านก็คือสามชั้นเราจะไปทอดก่อนครับแล้วก็มาคั่ว
เป็นสูตรของเรา คือ มาคั่ว
มันก็จะกรอบๆแล้วก็พริกเกลือก็มันๆเค็มๆครับ
น่าอร่อย หนึ่งสอง ห้าเราบอกมึงติดตลกเกินไปแล้วเอาชิมดีๆละ อร่อย จะมีกลิ่นเผ็ดนิดนิด
อ่า
นิดนิดนึงแล้วก็มีความเค็มของทางเกลือนี่ใช่ไหมพี่
ได้ฮะ
อ่าแล้วก็มันๆกรอบๆถ้าผมมาผมจะสั่งอันนี้ก่อนเลยแล้วผมจะบอกนิดนึงนะทุกคนนะกินคู่กับเก๊กฮวยมีฟองเนี่ยอร่อยเชื่อผมเพลินมากอ้าว
ได้ นี่ก็จะเป็นยำถั่วพูครับอ่าแต่ยำถั่วพูของที่ร้านก็จะรสจัดนิดนึงครับเข้มข้นหน่อย
อ่า ผมผมแอบถามนิดนึงพี่กว่าจะได้ออกมาหมดเนี่ยพี่ชิมไปเยอะไหม
เฮ้ยเยอะ
<laughs> มันต้องชิมไปเยอะเนาะ
ใช่จนหน้าแป้นหมดแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
ว้าพี่ก็ว่าไป
ตักน้ำราดไปนิดนึง
โอเคฮะ
ครับผมอ่าครับ
นะครับโอเค ชิมมานะครับ
อ่า
อร่อย มีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมพี่
ครับผม
อืมเผ็ดนิดนึงแล้วก็กุ้งเนื้อเด้งมากทุกคนกุ้งเนื้อแน่นมากเกดมาลองชิมไหมเดี๋ยวให้น้องน้องสาวมาลองชิม
กินแล้วจะอร่อย <laughs> ได้เลยได้เลย
เมนูนี้หนูเล็งมาตั้งนานแล้ว
เอาละ
กินกุ้งด้วยเหรอคะมันจะดีเหรอคะ
มันต้องกินคู่กับกุ้ง
หนูกินเผ็ดนะ เหมือนมีหอมเจียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับมันก็จะโรยไป
ใช่ใช่
เมนูนี้สมแล้วที่แบบหนูเล็งมา
นี่ อร่อยจริงอร่อยจริง ครับ
อ่า
เอาละเป็นเรื่องแล้วนั่งยาวเลยนะกาลเกต ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวพี่เรียกใหม่
ต้มข่าครับ
ต้มข่า
อ่าต้มข่าไก่ก็คือปกติเขาไม่ไม่เอาไว้ในร้านร้านอาหารร้านเหล้าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า
ใช่ ใช่ปกติเขาจะอยู่พวกร้านอาหารตามสั่งปกติอะไรเงี้ยทำไมของพี่ถึงหยิบขึ้นมาไว้ที่นี้ด้วย
ใช่ ส่วนตัวชอบครับ
ส่วนตัวชอบ
ชอบ <laughs> แล้วก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เวลาแบบว่า นั่งกินมึนๆอื่นๆเงี้ยฮะ
สดน้ำ
ได้ไปสักนิดนึงอ่ะก็ดีขึ้น
อ่า เราจะมาชิมต้มข่าไก่กันนะครับแต่ผมชอบมากๆเลยคือทุกอย่างคือสดมากทุกคน
เป็นไงครับ
ได้ความมันมากๆพี่
อ๋อ
ไก่นุ่มมากแล้วก็
ไก่จะเป็นส่วนของสะโพกครับที่เอามาทำ
อืม
ก็จะนิ่มนิดนึงจะได้ไม่ ไม่แบบว่ารู้สึกว่าหยาบอะไรมากครับผม
อ่าครับพี่คือ คือผมไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงกับคนผู้ชมดูอ่ะคุณต้องมาลองกินอ่ะเออแต่ผมแนะนำว่าอันเนี้ยทีเด็ดสำหรับใครที่กินน้ำเก๊กฮวยแล้วแบบเริ่มมึน
อ่า ได้ฮะ ใช่มันมันนัวนัวไป
มันมันนัวๆใช่ใช่ใช่
หนังไก่ทอดครับเป็นเมนูง่ายๆฮะแต่ว่าพอมากินแล้วมันหยุดไม่ได้ครับเวลาเราสั่งแล้วเรามีแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายนิดนึงฮะเราก็อยากสั่งอีกเคี้ยวเพลิน
เอาละ มันจะเคี้ยวเพลินใช่ไหม
ใช่ครับลองดูครับ
คนสั่งเยอะไหมพี่
เยอะฮะ
เมนูนี้ใช่ไหม
ผู้หญิงสาวๆจะชอบครับอ่า
เดี๋ยวนี้นั่งรอดูดีกว่าใครสั่งหนังไก่ทอดเดี๋ยวจะเดินเข้าไปนั่งกินด้วยตีเนียนเฉยเลย
ใช่ อ่า
เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อนโอเคฮะ อือหือ อือหือ
นี่ขนาดทอดไว้สักพักแล้วนะฮะ
อืม ยังกรอบอยู่ทุกคน
ยังกรอบอยู่ฮะยังกรอบอยู่
ปกติแล้วเนี่ยหนังไก่ทอดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นชิ้นเล็กๆกันเป็นแบบขดๆบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อ่าฮะ
ทำไมของพี่โรจน์ถึงใช้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะพี่ใหญ่มากเลยอ่ะไม่เคยเจอเลย
เป็นหนังไก่งวงครับ
หนังไก่งวง
ล้อเล่น
โอ้
หนังไก่ธรรมดานี่แหละ
ผมหั่นขว้างเลยนะใช้ไก่งวง
ก็คือทอดแล้วพยายามจะแผ่มันออกมาครับมันจะได้กรอบทั้งแผ่นครับมันจะได้กรอบแบบว่าทั่วๆ
อืม อืม ทั่วทั่ว
ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องถึงกับ กึ่งไหม้บางทีถ้าแบบทอดแล้วแบบมันกลมๆอย่างนี้มันจะมีความมีกลิ่นไหม้นิดหน่อยหรือว่ามันจะเกือบเกือบจะไหม้ถูกไหมอันนี้เราให้แบบว่ากรอบธรรมดาให้มันกรอบ
ครับ อ่า อ่าครับ เหมือนว่าให้ความร้อนเนี่ยมันกระจายเท่ากันหมดให้มันได้เกิดความกรอบ
ใช่ครับเราอยากให้มันเป็นแผ่นอ่ะฮะน่าทาน
อืม
ข้อไก่ทอดฮะที่ทุกร้านต้องมี
แต่ทำไมของพี่ข้อใหญ่จังเลยฮะ
ใช่ของเราจะเป็นข้อของเป็นข้อข้อกึ่งกึ่งเอ็นครับ
อ๋อ
อืมแล้วก็จะชุบแป้งแล้วก็ทอดแบบกรอบ
อืม
มันจะได้
ลอง
เขาเรียกว่าอะไรได้เคี้ยว
เคี้ยวเพลินๆ
อ่าเคี้ยวหนักอยู่ครับอันนี้จะได้แบบว่า
<laughs>
<laughs> จะได้สั่งครับอันนี้ได้เคี้ยวหน่อย
กัดเข้าไปรู้สึกเลยว่าเป็นเอ็นจริงๆอะไรเงี้ยเชื่อไหมว่าถ้าใครสั่งนะ คุณจะไม่รู้ตัวเด็ดขาดว่าหมดแล้วเพราะคุณจะกินไปโดยปริยายเลย
อืม ใช่ฮะเคี้ยวไปเพลินหยิบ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 หมดแล้วสุดท้ายก็จะเป็น
อร่อย สุดท้ายฮะ
กับแก้มครับเป็นถั่วแบบว่ายำถั่วปกติครับพอเวลาเรากึ่มๆแล้วเราอยากกินมากฮะ
ครับ อ่า
มันจะเพลินมากเวลาคุยกับเพื่อนไปด้วยหยิบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนนี้คือเราก็เอามาคั่วเอง
เราก็ไม่กินเผ็ดใช่ไหมเราก็ <laughs> เราก็
ผมต้องลองกินเผ็ดไปเลย
อ่าเราก็ต้องตักตักไม่โดนพริกนะ
เดี๋ยวผมลองกินเผ็ดเลยเผ็ดเลย
เผ็ดเลยนะ อ่า
อืม อร่อยอ่ะอร่อยมากมันมีความเค็มของเกลือที่โรยในถั่ว
นะ ใช่
แล้วก็พริกเผ็ดหน่อยๆพร้อมกับกลิ่นที่มันหอมขึ้นมาอร่อยมากแล้วก็เชื่อพี่โรจน์เลยว่าคนจะต้องกินเพลินจริงๆ
อ่า อ่าเพลินเพลินครับอันนี้เพลินนี่ก็เพลินนี่ก็เพลินครับ
เอาอย่างนี้ทุกอย่างนะทุกคน
ช่วงเพลินเพลินครับ
มาที่นี่กินเพลินทุกอย่างอืมอร่อยทุกอย่างแต่ว่าเอาเอาที่เอาความชอบของผมนะชอบอันนี้มากทุกคน
อ่า อ่า ใช่ครับตัวนี้ขายดีสุด
อร่อยมาก ใช่ครับทั้งหมดของพี่โรจน์ที่ร้านเนี่ยฮะ
ครับผม
มีทั้งหมดกี่เมนู
อุ้ยพี่ไม่ได้นับโดยประมาณสักห้าสิบประมาณนี้ครับ
ห้าสิบเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้เยอะมาก
มันมีพวกเป็นข้าวราดอะครับแบบใครหิวข้าวแล้วก็มา ก็จะเป็นข้าวราด ผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ยก็จะมีข้าวผัดผัดกะเพรานู่นนี่นั่นครับเผื่อใครหิวข้าวกินก่อนฮะแล้วค่อย drink
ก็ถือว่ามาที่นี่คือกินข้าวปุ๊บ
ใช่ครับ
กินข้าวไปด้วย drink ไปด้วย
ใช่
ควบคู่กันไป
ให้ท้องอิ่มนะฮะ
ท้องอิ่มแล้วเราจะได้จิบเก๊กฮวยมีฟองกันชิมอาหารเรียบร้อยผมสงสัยมาก
ใช่ ใช่ครับ
เก๊กฮวยมีฟองของทางร้านเนี่ยคืออะไรครับพี่
ก็คือตัวตัวนี้ฮะเก๊กฮวยฟอง
อ๋อ
เก๊กฮวยฟอง มีดีกรีฮะชนได้
ขออนุญาตครับผมอ่า
อ่าของที่ร้านก็จะเป็นช่วงนี้จะเป็นโปรบุฟเฟ่ครับผม
ลอง เป็นโปรบุฟเฟ่
ใช่ครับ
โปรบุฟเฟ่นี้คือเป็นโปรยังไงครับ
ตัวนี้สองเก้าเก้าต่อต่อคนครับห้าโมงเย็นสามทุ่มก็คือเติมได้ตลอด
อืม เติมไม่ตลอดเติมไม่อั้นเลย
ผม ใช่ก็คือหมดแล้วลูกทางเด็กของเราก็จะเติมให้ตลอดเลย
โอ
ไม่พักเลยครับเติมเติมเติม
้ โปรนี้คือจัดยาวถึงขนาดไหนครับพี่
จะมีปรับรายละเอียดทุกเดือนนะครับแต่หลักๆก็คือจะมีสองเก้าเก้าอยู่แต่ว่าบางเดือนจะมีปรับนู่นปรับนี่ฮะลองสอบถามหน้าเพจได้
ได้ครับถือว่าคุ้มมากโปรสองเก้าเก้าคุ้มจริง
ครับผม คุ้มจริงๆครับตัวนี้ ใช่ฮะ
ปกติถ้ากินข้างนอกถ้าขวดอะไรเงี้ยสองเก้าเก้ากินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
บุฟเฟ่และนอกจากโปรบุฟเฟ่เก๊กฮวยมีฟองแล้วเนี่ยครับมีโปรโมชั่นอะไรอื่นอีกของทางร้านตอนนี้ครับ
มีครับก็มีพวกโปรเหล้าโปรเบียร์ขวดอะไรเงี้ยครับเราก็มีอยู่ครับผมก็อย่างเป็น
อ๋อ
ตัวตัวนี้ฮะก็จะเป็นโปรเหล้าหกเก้าเก้าครับก็มีรีแบนมีแหงโสมมีแกนให้เลือกได้ครับแล้วก็มิกเซอร์ฟรีก็คือมาสองคนจัดชุดเดียวก็เมากลับบ้านได้เลย
คุ้มมากเลยนี่ได้ทั้งสามขวดโอ้
ใช่ฮะ ถ้าใครทานเป็นเบียร์
ครับ
เบียร์ขวดก็จะมีโปรนี้สามขวดสามสี่เก้าใช่เป็นเซ็ตก็คือสั่งชุดหนึ่งก็สองคนก็อยู่แล้ว
อ่า
ไม่อยู่ก็อีกเติมอีกทีนึง
เพิ่มอีกครึ่งขวดหนึ่งได้ได้ได้ แล้วการเดินทางมาทางร้านที่ร้านเนี่ยฮะต้องเดินทางมายังไงบ้างครับพี่
ก็ถ้ามีรถส่วนตัวนะครับก็สามารถจอดที่โครงการได้เลยจอดฟรีสี่ชั่วโมงก็ต้องสแตมป์บัตรกับทางร้านด้วยจะจอดฟรีสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นชั่วโมงยี่สิบบาทครับถ้ามาทาง M เอ็ม อาร์ ที ครับสถานีลาดพร้าว ออกประตูสามเดินมาประมาณสามร้อยเมตรไม่ไกลครับ
ครับ
ร้านอยู่ลาดพร้าวสิบห้า
อ่า
ปากซอยเลย
โอเคครับผมใครที่สนใจนะครับมาเลยนะครับลาดพร้าวสิบห้า
ครับผม ใช่ครับลาดพร้าวสิบห้า
ไม่ไกลทุกคนใกล้ๆลองมาชิมกันดูแล้วบอกเลยเลยว่าอาหารเด็ดมากและที่สำคัญนะฮะโปรโมชั่นเก๊กฮวยมีฟองตอนนี้
ไกลฮะ ฮะ
น่าโดนมากโอเคฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่โรจน์มากครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้น้องได้มาชิมอาหารวันนี้
ได้เลยครับมาได้เลย
อ่ายังไงถ้าตอนนี้อยากจะติดต่อมาทางร้านสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับพี่โรจน์
โอเคครับ ก็ Facebook ก็ search ได้เลยครับจิบเจริญขึ้นเลย
จิบเจริญโอ
บาร์ลับแต่ไม่ลึกครับ
เอ
อ่าสโลแกนของเรา
บาร์ลับแต่ไม่ลึกทุกคน
ครับผม
จิบเจริญยังไงอย่าลืมมากันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โรจน์มากครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตกินต่อเลยแล้วกันนะพี่นะ
ได้นะเดี๋ยวจะชนทั้งหน่อย
เอาขอชนแก้วสักหน่อยอ้าวขอบคุณครับเอาละทุกคนขออนุญาตกินก่อนนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็อยากจะสักทีที่อยากจะได้ความรักดีๆกับความจริงกันที่ได้ซื้อเอาแต่ปลอมเวลาไม่เคยมันสว่างแม่กันเลยอยากสร้างสัมพันธ์ลองมารักกันดีหรือเปล่า จะบอกว่าพี่คือเสือจะไม่ได้เชื่อแค่เขาแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้มันเรื่อง